สวัสดีครับคุณผู้ชม มาแล้วนะครับสำหรับการอัปเดตผลคะแนนของไทยรัฐ ตั้งแต่เริ่มการโหวตผมว่าทางไทยรัฐจัดหนักจัดเต็มแบบชนิดที่ว่าชุดใหญ่ไฟกระพริบ และสำหรับรางวัลของศิลปินที่จะได้รับจากการชนะในไทยรัฐอวอร์ด 2025 โดยล่าสุดนะครับ เมื่อเวลา 10นาฬิกา30 นาทีทางไทยรัฐได้อัปเดตผลคะแนนแล้ว กับ 3 รางวัลพิเศษ พิเศษที่ 1 ได้ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ พิเศษที่ 2 ได้ขึ้นจอที่ MBK Time ใจกลางกรุงเทพ และพิเศษที่ 3 ได้ขึ้นจอที่ Times Square นิวยอร์กใจกลางมหานครนิวยอร์กสหรัฐอเมริกาเลยทีเดียวนะครับ และนี่ก็คือรางวัลพิเศษที่ยิ่งใหญ่ที่สุด และผลคะแนนในตอนนี้เปลี่ยนแปลงอย่างไรกันบ้างนะครับ ซึ่งผลคะแนนในตอนนี้ก็เปลี่ยนแปลงได้ทุกวินาที และศิลปินคนไหน ที่มีคะแนนนำสูงสุดในตอนนี้ ตามไปดูกันเลยนะครับ เริ่มจากอันดับ 7 ในสาขาทีป๊อปแห่งปี TR68 PP Krit ซึ่งมีผลคะแนนอยู่ที่ 44,981 คะแนนโหวต อันดับ 6 ในสาขานักแสดงแห่งปี TR32 อิงฟ้าวราหะ มีผลคะแนนอยู่ที่ 141,198 คะแนนโหวต อันดับ 5 ในสาขาคนดังที่สุดแห่งปี TR52 ฟรีน สโรชา ซึ่งมีผลคะแนนอยู่ที่ 212,180 คะแนนโหวต อันดับ 4 ในสาขาคู่จิ้นชาย ชายแห่งปี TR35 ซี นุนิว ซึ่งมีผลคะแนนอยู่ที่ 217,804 คะแนนโหวต อันดับ 3 ในสาขาคู่จิ้นหญิง หญิงแห่งปี TR42 ฟรีน เบกกี้ สำหรับผลคะแนนในตอนนี้ 493,971 คะแนนโหวต อันดับ 2 ในสาขาลูกทุ่งหมอลำแห่งปี TR80 ต้นข้าวสุปรียา ผลคะแนนอยู่ที่ 558,675 คะแนนโหวต อันดับ 1 ในสาขา Rising Star แห่งปี TR59 แพทริกณัฐวัฒน์ด้วยผลคะแนนอยู่ที่ 847,999 คะแนนโหวต และนี่ก็คือการอัปเดตผลคะแนนในช่วงเวลา 10นาฬิกา30 นาทีของทางไทยรัฐ และเมื่อเวลาล่าสุดที่ผ่านมา ผมได้อัปเดตใหม่สำหรับผลคะแนนในเวลา 15นาฬิกา15 นาทีในการอัปเดต 3 อันดับในสาขาบันเทิง ที่มีคะแนนกำลังเข้มข้น กันอยู่ในตอนนี้ และมีคะแนนนำสูงสุดในตอนนี้นะครับ 3 อันดับ ได้แก่ ในสาขาคู่จิ้นหญิง หญิงแห่งปี TR42 ฟรีนเบคกี้ ด้วยผลคะแนนล่าสุด 496,087 คะแนนโหวต อันดับ 2 ในสาขาลูกทุ่งหมอลำแห่งปี TR80 ต้นข้าวสุปรียา ด้วยผลคะแนนล่าสุด 564,419 คะแนนโหวต และอันดับ 1 ในสาขา Rising Star แห่งปี TR59 แพทริกณัฐวัฒน์ ด้วยผลคะแนนล่าสุดในตอนนี้ 849,132 คะแนนโหวต และนี่ก็คือ 3 อันดับที่มีโอกาสที่จะได้รับเกียรติรางวัลพิเศษในตอนนี้นะครับ และยังเหลือเวลา 37 วันของการโหวตนะครับ และสำหรับ FC แฟนคลับท่านใด ด้อมทุกบ้านจะต้องรีบโหวตแล้วนะครับคุณผู้ชม และศิลปินคนไหนจะได้รางวัลนี้มาครอง อยู่ที่แฟนๆทุกท่านแล้วนะครับ และเราจะพาคุณผู้ชมมาดูอันดับ 1 และอันดับ 2 ในตอนนี้นะครับ คะแนนของแพทริกณัฐวัฒน์ซึ่งมีผลคะแนนอยู่ที่ 849,132 คะแนนโหวต และน้องต้นข้าวมีคะแนนอยู่ที่ 564,419 คะแนนโหวต และระยะห่างของผลคะแนนที่มีความห่างมากถึง 284,713 คะแนนโหวตเลยทีเดียวนะครับ และยังเหลือเวลาให้ FC แฟนคลับทุกท่านช่วยกันโหวตคะแนนได้ไปจนถึงวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2568 นี้ รีบโหวตเข้ามาเยอะๆนะครับสำหรับศิลปินที่คุณผู้ชมรัก และนี่ก็คือการอัปเดตผลคะแนนล่าสุดที่ผ่านมานะครับ และถ้าหากมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร ก็จะแจ้งให้คุณผู้ชมได้ทราบในครั้งต่อไป สวัสดีครับ